กระบังมัน
อิหยังนี่แม่
อ้าวอีหยังสนิเขาเอิ้นนี่
เมี่ยงโอม
เมี่ยงโอม
กินโลดบ่หรือจังได
กินกิน
โอ้บ่แม่นขี้เหล็ก
น่ะเพราะว่ามันขี้เหล็กบ่แม่น
บ่แม่นขี้เด็กอันนี้
บ่แม่นขี้เหล็กบ่ อันนี้บังมัน
เมี่ยงโอม
มีแต่ขี้
มันเป็นรสชาติจั่งใดแม่
คือมีแต่ขี้ตม
มัน เมาบ่
ฝังขี้ดิน
เมา
โอมแล้วเมา
โอ้มันเมาพร้อมเด้
เมาบ่
เออตลาด เมืองไชยบุรีลืมชื่อแล้วล่ะอ่านอยู่หั้นนี่ตลาดอัน เรียงก็โอ้รุ่งเรืองลาว
ไอ้เนี่ย
จำได้แล้ว อิหยังนี่
สักพญามา
ไปซื้อซอยได้เอื้อยอันนี้มาขอออม
อิหยังนี่เอื้อย โอ้บักข้ออ่อม อ่อมบักข้อ <laughs> พ้อแต่แนวแปลกเว้ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ บักหลายเลยบาดนี้
ลบรถก่อนลบรถก่อน ได้มันแจกเลย
เดี๋ยวข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ
คนไทยเด้อคนไทยรู้จักคนไทยเลย
ให้แล้วออกไปก่อนไปแล้วไปก่อน นี่
บ่ได้แล้วก็เมื่อได้เลยเด้อ
เอา
เข้าใจปะเข้าใจปะ
เอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เข้าใจปะ บ่ได้ขนมแล้วก็เมื่อเลยเด้อ
เออพ่อบ่ระบาด
สวัสดียามมื้อเช้าครับทุกคนบรรยากาศยามเช้าๆครับอูข้าวอูน้ำตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมืองไชยบุรีครับ เป็นตลาดที่ ใหญ่ที่สุดในไชยบุรีก็ว่าได้ครับสำหรับหม้องที่ผมอยู่เนาะ ชื่อตลาดหยังบุนี่ เป็นภาษาจีนครับทุกคนเดี๋ยวพาย่างเบิ่งเรื่อยๆครับแล้วก็สิออกเดินทางต่อสำหรับมื้อนี้ก็ได้ บ่รู้ว่าสิไปไสคือกัน หรือแม่สิพาไปทางใดบ่มื้อนี้ เสียงก็สิแปลกๆแหน่ครับทุกคน สงสัยฝุ่นเข้าคอ เสียงเลยหาย ตื่นเช้ามาแล้วยังบ่กลับมาอยู่เสียงก็ได้ ผักครับสนั่นพันธุ์พืชเป็นตลาดที่ใหญ่แรงผมว่าย่างมาทางพู้น อ้อมมาพี้เลย ผักนางอ่างหญ้าสนั่นพันธุ์พืชเลยครับทุกคนแม่ค้าแม่ขาย มีแต่ ยามเบิ่งมีแต่ผู้เฒ่า <laughs> คักอีหลี ปลานิลยังสดๆอยู่ครับทุกคนเฮ้ย บ่ได้ใส่น้ำบักหอย ผักบุ้ง บักเผ็ดหรือว่าบักพริกบ้านเรา ของขายหลายอีหลีมีเบิดซุอย่างซุแนวครับพู้นน่ะ
มันคนละห้านได้มันสิบ่
เป็นเทื่อแรกครับทุกคนที่มาไชยบุรีก็ไกลเติบอยู่ทางขี่รถ ฮ้วยสองมื้อพู้นเดะ อยู่นี่เพิ่นบ่เก็บค่าที่พร้อมเพิ่นให้ขายฟรีเขาว่าแม่ค้าว่าบ่ต้องเสียค่าที่ขายได้เลยว่าซั้น ดีคัก เพิ่งเห็นเป็นตลาดแรกนะครับทุกคนถ้ามาลาวที่ว่าบ่เก็บค่าที่แต่ว่า เก็บเข้าค่าจอดรถอยู่ แต่ว่าเก็บขาออกครับเราออกจากตลาดเขาจั่งเก็บ5,000
น้ำผัก แล้วจะไหนกิน
แต่ว่าค่าตลาดไผมาขายบ่เก็บครับนี่
แก้วน้ำผัก
เอ้ยมีแต่ผัก
กินบ่เป็น
แจ่วน้ำผัก
พริกแห้งอะไป
อิหยังอันนี้
กล่องหนึงใส่ถุง
ผักหยังเอื้อย ผักกะตูผักอีตู่
เออเขาเจ้าซื้อ
ผักอีตู่ ผักหยังบ่เนี่ยสลัดพันธุ์พืช น่าสิปลูกเองครับทุกคนปลูกเองขายเอง
บ่กินบ่ลูก
ปลอดสาร นี่ยาวไปนี่ขึ้นไปนี่เลย นกเจ้าก็มีครับพวกกำลังดกขนเลยเอ้ย
ทุกตัวมี
เอี้ยน เอี้ยนหน่อยกุ้ง เป็นกุ้งแม่น้ำครับนี่ ตัวใหญ่กว่ากุ้งฝอยหน่อยจักหน่อย
ตัวเดียวขายตัวเท่าไหร่
ตัวแล่น
สัตว์ประหลาด
แล่นก็มีบัดนี้
ฮัลโหล สบายดี สบายดี FC โอ
โอ้ซอ้ยนี่คือคักแต่ผัก
ยนั่นแหละให้จะได้แต่เห็ดเอามันปล่อยให้มันหนัก
อีหยังอะไร ตัวอิหยังนี่เอื้อย ฮะ แมงเงียน อ๋อ แมงเงียนครับก้นแหลมๆจักหน่อยกับเขียด เอาไปจั่งใดกินเอื้อย
ไปจืน
ไปเจือนโอ้ต้องทอด
วันใหญ่
ย่างมาปีมีนกเป่าอยู่ตัวหนึ่งครับทุกคน นกเป่าบ่เอื้อยนกเป่าเลยเนาะ นกเป่าเลยเนาะ
น่าจะของแท้อยู่ว่า3 ขวดเต็มขวดหน่อยขวดนึงบ่เต็ม
นกเป่า ตัวเดียวเขารอ
ได้ซ้ำนี่ขายซ้ำนี่
ตายแล้วฮะ ฮะ ใส่หม้อง ใส่หม้องเอาบ่ได้ยิงเอาบ่ได้ยิงเอาบ่โอ้แน็กว่ายิงเอา
แต่ว่าทั้งพี่น่าจะแท้อยู่
เราใส่หม้องเอาแล้ววะ
เขาซื้ออยู่ทั้งไตมีแต่ละคนพอ
นกเป่า ตัวเดียวอันนี้นะครับเนี่ย
แต่ก็ต้มน้ำตาล
บักละมุด ผักสลัด บักถั่ว ผักหัวหอมกะหล่ำมีเบิดครับมีครบเบิดตลาดนี่ ไชยบุรีย่างจนปวดขาหมดละ มาตลาดนี่เพราะว่ามันใหญ่หลายซอกหลายซอย ผมเห็นกบกับเขียดครับทุกคนเดี๋ยวผมพาย่างกันเบิ่ง
เงียด ไอ้บ่เป็นเครียดเงียด
อิหยังวะ
อันนี้เด้บัดนี้
อันนี้แมงลังเกี้ยว
เขียดหลังเขียว
หักขาแล้วบ่
เขียดคือกันบ่แม่เขียดคือกันบ่
เฮ็ดฮิกอยู่บ่บ้านเฮาเอิ้นบ้าน เฮ็ดฮิกหลังเขียวนะเอาไปตีพัสดุนี่นะเอากบน่ะไป
เขียดเนาะ
จับติวนะ
อันนี้ต้นแม่บ่นี่
โอ้หลังมันเขียว
ตัวแม่ตัวผู้จับกันนี่แหละ
บ่ โอ้มันสิบ่ตายบ่อันหิบขามันนี่
กับกบ กบแปลกๆครับทุกคน
แท้ว่ะ
หลังคล้ายๆ
เฮาใส่ของแล้วก็แช่น้ำบ่หรือจังได
เขียดตะตู
ได้สักฟอง
กับเขียดเนี่ยมันเขียดจิกว่าทั้งผล
แล้วก็แช่น้ำไว้
ใส่น้ำในนึงบ่ท่วมไล่
ตัวนี้เขียดหลังเขียว
บ่ตาย
เอ้ย
เอาว่าเอาไปเลี้ยงได้
บ้านเฮากินบ่แนวนี้
เอากุ้งให้มันกิน
บ่ฮู้คือกัน กบฮ้อน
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 ฮ้อนแน่เลยเนาะ
กบฮ้อน
มันห้องดังอกอกอก
กบฮ้อน
โอ้มันหอน
<laughs>
คือหมาหอนน่ะ กบหอนบ่ มันหอนแน่เลยเสียงมัน
กบฮ้อนแล้ววะ
มันมีหอนอยู่จอมันหันเด้
อูดอูด
เป็นตะยานก็อยู่ป้าน่ะ
เป็นตาย่าน
มันอยู่นำจั่งใดแม่ มันอยู่นำจั่งใดในป่าบ่หรือว่าจั่งใด
เป็นตาย่านก็เจ้าอีก
โอ้บ่ได้อยู่ไร่นาคือกบบ้านธรรมดาโอ้
กบหอน
กบฮ้อน แปลกๆแหน่จักหน่อย
มันหอนย่ำได้ล่ะมันสินบ่
อันนี้ห้างเพิงครับทุกคน เป็นลูกเพิงก็มี
โอ้ก็เลยเอิ้นกบหอน
ย่างมาอีกโซนหนึ่งครับทุกคนเอ้ยบักพริกเรา
เฮ็ดเฮ็ด
รูปร่างหน้าตาแปลกๆแหน่จักหน่อย
ผิด
งอแงกงอแงกหน่วยทอ นิ้วโป้นี่
ใช่บาท
บักพริกอิหยังวะ พุ่นน่ะ บักพริกอิหยัง
บ่พริกเหย้าที่
บักพริกหยังอ้าย ฮะ อ๋อ
บัดนี้เอาในมันไปปลูกก็ได้บ่
โอ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ได้อยู่ เอาทั้งฟองนี่เอานี่ฟอง
คันแม่นใส่ตำกะสองหน่วยพอครับทุกคน
บักเผ็ดครับ
เต็มโคกเผ็ดแท้
หน่วยเหย้า ซื้อไป
เป็นสายพันธุ์มาจากจีนครับทุกคนบักเผ็ดชื่อมันหยังก็เอื้อยพันธุ์มัน
เอาให้แน่จัก 10,000
ชื่อพันธุ์มันหยังก็
บ่ได้กินดอก
มะเขืออันนี้นะ
อ่า
เออก็ซื้อมะเขือ
ว่าหลาย
ชื่อบักเผ็ดชื่อนี่
เน่าพอดี
โอ้บักเผ็ดยาวธรรมดา
ได้ตากหลังรถไป
มาจากจีนครับ
เอา10,000พอไอ้
เสียงก็สิแปลกๆแหน่เสียงหายแหน่มาแหน่ <laughs> อีกโซนหนึ่งครับทุกคนนี่แหละ มีหลายซอยครับ เริ่มกลับแล้วก็มีแม่ค้าก็ได้ มันสวยแหละตอนประมาณ7เกือบ8โมงแล้วครับทุกคนเขาขายแต่เช้าขายแต่ตี 5อะหยังนะเดป้ายเพิ่นศูนย์การค้า
ฮะ เจ้าสิซิมให้เบิ่ง
อิหยังบุ รุ่งลาว
เจ้าดิ
รุ่งเรืองรุ่งเรืองลาวอ๋อศูนย์การค้ารุ่งเรืองลาวครับทุกคนป้ายบักใหญ่ทั้งพุ่นตลาดเพิ่น
ปลาลายบ่
ปลาอิหยังนี่เอื้อย
ทั้งพี่เอิ้นว่าปลาหยัง
ปลาพันธุ์
ปลาพัน
อ๋อ
น้อยๆ
ปลาพันธุ์
เขาสอนมาเลยบ่น้อง
หลายทั้งนี้เพิ่นว่าหาง่าย
บ่ได้เอาอันใส่ข้างกลางขาแล้วก็เก็บเอาบ่
ทางบ้านเราโอ้ยแทบสิบ่มีแล้วครับทุกคนปลาพันธุ์
คนละอย่างเนาะ
หายากแน่
ทั้งตะโอยทั้ง
สารพัดพืชเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งด้านนอกครับยังบ่สุดอยู่เด้บักกว้างหนึ่งตลาดเพิ่น
อันนี้บัง
กระบังมัน
อิหยังนี่แม่
อ้าวอีหยังซั่นนี่เขาเอิ้นนี่
เมี่ยงโอม
เมี่ยงโอม
กินโลดบ่หรือจังได๋
กิน
โอ้บ่แม่นขี้เหล็ก
น่ะเพราะว่ามันขี้เหล็กบ่แม่นบ่
บ่แม่นขี้เด็กอันนี้
บ่แม่นขี้เหล็กบ่ อันนี้บังมัน
เมี่ยงโอม
มีแต่ขี้
มันเป็นรสชาติจั่งใดแม่
คือมีแต่ขี้ตม
มัน เมาบ่
ฝังขี้ดิน
เมา
โอมแล้วเมา
โอ้มันเมาพร้อมเด้
เมาบ่
เออแล้วว่า
หัวใจเต้น
โอ้กระตุ้นจั่งซี้บ่
เจ้นะอันนี้เจ้
เป็นยาบ่
อ๋อซอยกระตุ้นครับนอนบ่หลับแล้ววะ
บ่เป็นยามันนั่นแหละอยากรับเขาอยากรับแล้วโอมใส่มันก็
ส้มโอม
อมไว้แล้วมันสิบ่ง่วง
ส้มโอมโอ
ง่วง้ได้โอ้
แปลกๆครับนี่อยู่ในกระบังนี่
โอ้ บัดนี้
ง่วงได้โอ้
สอได้บาดนี้
<laughs>
อัน มันเป็นใบเป็นต้น
มีหลายห้างครับทุกคน นี่
เก็บใบมันมา
เป็นบัง
เอามายัดใส่กระบัง
ไม้ไผ่ เราพาขายครับทุกคนนี่เป็นบังอะไรเลยอู้เต็มบังเลย
โอ้ผ่าออกเป็นแนวนั้น
ส้ มโอม เอาไปใส่เกลือใส่ชูรสเพิ่นว่า กินได้เลย ยัดใส่ปากได้เลยแล้ววะ ของแปลก
มีบุญมีงานนะมาสู้กันกินอันนี้น่ะใส่เนี่ย
ไชยบุรีครับทุกคน อ๋อ มีบุญมีงานจังเฮ็ดสู่กันกินบ่เอื้อย
เอามาสู้กันอมสู้กันกิน
อ๋อ โอ้ เป็นของพื้นบ้านบ่
ของพื้นบ้าน
อ๋อ เป็นของพื้นบ้าน
อยู่เมืองเมานะ อยู่เมืองเมา
อ๋อ
เมียงเมืองเมา
เดี๋ยวลองไปกินอยู่บ้าน <laughs> บ่เคยกินคือกัน
ปีแห้งแซ่บ
แฮง ฝังไว้โดนแฮงแซ่บครับ เอาไปฝังไว้ในใต้ดินพู้น แปลกแปลกแปลกของแปลกหยัง
ปีกินได้บ่
ได้ถ้าบังบ่เน่าแล้ววะ
ถ้าบังบ่เน่า
แม่น เอาไว้40 ปีก็กินได้ มาตั้งปีบักคอหลายหลายครับทุกคน แวะสองสามตลาดพ้อแต่บักขอ คัก
มัน
ประมาณนี้ครับบรรยากาศตลาดเพิ่น ตลาด เมืองไชยบุรี ลืมชื่อแล้วล่ะ อ่านอยู่หั่นในตลาดอัน เรียงก็โอ้รุ่งเรืองลาวจำได้แล้ว อิหยังนี่
สังขยามา
ไปซื้อซอยได้เอื้อให้อันนี้มะขอออม
อิหยังนี่เอื้อย โอ้บักขอออม ออมบักขอ <laughs> ขอแต่แนวแปลกเว้ย ขอแต่แนวแปลกว่า ประมาณนี้ครับบรรยากาศตลาดเพิ่น แม่นพ้อแนวแปลกแนวบ่เคยกินหลายอย่างเลยครับทุกคนสำหรับตลาดเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวเราออกเดินทางต่อจะได้ก็ฝากติดตามนำจะเพิ่งกดนี้ไปไสครับทุกคนไป หลังออกจากตลาดครับก็พากันคุยกันว่าคันซั้นเราก็ไปเมืองเงิน เป็นเมืองที่เราบ่เคยไปกันครับทุกคน ระยะทางก็สิประมาณ150โลครับ แต่ว่ามันขึ้นใน Google Maps คือประมาณ 4-5 ชั่วโมง ถ้าเราบ่แวะไสเลยก็ได้เห็นวิถีชีวิตครับตามข้างทางบ่จักแก่ไม้บ่จักซักผ้านำข้างทาง หรือว่าเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ตามภูเขาคักอีหลีเส้นนี้ภูสูงปานใดก็ปลูกมันใส่ได้ครับ ขี่รถมาเรื่อยครับทุกคน ฮอดหมู่บ้านอิหยังบุนี่ เห็นเพิ่นเอา คล้ายๆสวิง ตรงป่าอยู่ข้างทางก็เลยพากันจอดเบิ่ง นี่ แบบนี้เลย โอ้ย เป็นคล้ายๆแม่น้ำ ผ่าระหว่างหมู่บ้านครับแล้วเพิ่น เอาอิหยังสวิงบ่มามัดใส่กับไม้ไผ่ มาตรงป่าทางนี่เพราะมันเป็นท่อให้น้ำผ่าน นี่ไหลไปพี่เลย จะไปถามพ่อเราก่อน บ้านอิหยังนี่พ่อ บ้านอิหยัง
บ้านปากเดียว
ฮะ
บ้านปากเดียว
บ้านปากเดียว โอ้บ้านปากเดียวครับทุกคน น้ำเอาไว้ซักผ้าน้ำใส่กะ นี่แหละอันเดียวกัน หาปูหาปลากะคลองน้ำเสร็จแล้วครับทุกคนคุณ แต่ก่อนเล่นน้ำตามไม่ต้องคุณเอ้ยอย่างคักเลย วิถีชีวิตชาวบ้านครับทุกคน แม่น้ำ ไหลผ่านหมู่บ้าน คุณลุงแม็กกำลังอัน มั่งหลังรถหาขนมแจกเล็กหน่อยกำลังเลิกเรียน เดี๋ยวผมพา ย่างไปเบิ่ง เสียงกะแหบเสียงหาย มี มาขนม มาขนมซะก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เอาขนมซะก่อนเอาขนมซะก่อนเฮ้ยบักลายเลยบัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวนึงเอาอีกก่อน เอาอีกก่อน
มา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ บักลายเลยบัดเนี่ย
ลบรถก่อนลบรถก่อน ได้มันแจกเลย มาจากไทย
เดี๋ยวข้าวนึงข้าวนึง
มาเที่ยวมาเที่ยวข้าวขนมแจก
เดี๋ยวเด้อ
คนไทยเด้อคนไทยรู้จักคนไทยวะ บ่ได้มาจับเด็กน้อยมาเที่ยว
ฟังบ่ออกซ้ำ
คนพักเที่ยงลงเฮียนพอดีช่วงพักเที่ยง แจกเลยบัด ขนมเหนียวมาจากไทย เอาผู้ละสองอัน
คนละสองอันซะก่อน
ผู้ใดได้แล้วเมื่อเลย
ที่บ่คู่กัน
ได้แล้วเมื่อเลยโอเค
เอาไป
ได้แล้วเมื่อเลยนะลูก
ให้แล้วออกไปก่อนไปแล้วออกไปก่อน นี่
ผู้ใดได้แล้วก็เมื่อได้เลยเด้อ
เอา
เข้าใจปะเข้าใจปะ
เอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไม่เข้าใจเข้าใจปะ ผู้ใดได้ขนมแล้วก็เมื่อเลยเด้อ
พ่อบ่ระบาด เลียนมาอีกคนว่า
พ่อบ่ล่ะ นี่ไว้รถ
เอามีหันหน่อยหนึ่งอีกศพหนึ่งเอา เอา
อ้าว
สิคู่กันมาเนาะ
ไผได้แล้วเมื่อเลยไผได้แล้วเมื่อเลย
เอา เอา
ปัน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 
เอา
โอ้ยบ่ได้ซื้อขนมมาหลาย หูว่าเด็กหน่อยแถวนี้กินขนมเพราะว่า เคยจอดแจกแล้วเพิ่นแล่นหนีนะ
อ่ะ เอา ไปแล้วออกไปก่อนไปแล้วออกไปก่อน
ใครได้แล้วเมื่อได้เลยเด้อเมื่อรถใครได้แล้วเมื่อรถเดี๋ยวแจกขนมอยู่เหลืออยู่
ไปแล้วเมื่อยเลย เอา เอา
ใครได้แล้วเมื่อรถ
เดี๋ยวข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งได้แล้วบ่
นี่เพื่อนแล้วเข้าใจ เลยอยู่ถัง
เอา
สบายดี
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้ถ้าจอดรถงามๆเลยนักเรียนมากเลยมีขนมก็เลยแจกนักเรียนน้อยหนึ่ง
เอา โอ้หลายแห่งหน่อย พวมเลิกเรียน คู่กันมาเนาะ เอา เอา
ได้แล้วเมื่อรถได้ลูกเด้อ
เบิดละ
ได้แล้วกลับเลย
เบิดซ้ำ
โอ้ยขนมเบิดได้บ่เนี่ย
เบิดซ้ำ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว ไปแล้วครับทุกคนได้แอปเปิลนำคนละหน่วย ให้บ่ได้ขนมก็ได้ ไปครับทุกคนเดินทางต่อ หลังจากแจกขนมแล้วเราก็ออกเดินทางต่อครับมาทางพี่อุ้ยภูเขาคักอีหลีครับทุกคนเส้นทางที่ผมไปนี่คือส่วนมากมันขี่นำไหล่เขาครับทุกคนขี่ขึ้นเขาตลอดเลย สั้นไปเรื่อยสูงคักแล้วก็หมู่บ้านส่วนมากสิอยู่นำสันเขาครับทุกคนนี่แบบนี้เลย เส้นทางงอแงกงอแงกแล้วก็เส้นทางเส้นนี้ครับสิผ่านกับเมืองหงสาเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่เจริญกันครับทุกคนแล้วก็สามารถเลี้ยวขวาไปหลวงพระบางได้ครับผมกับลุงแม็กใช้เวลาเดินทาง5 ชั่วโมงก็ฮอดเมืองเงิน ตอนนี้ผมฮอดเมืองเงินเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนเป็นเวลาประมาณ5 โมงแลง ก็เลยพากันเข้าที่พักเลย จังหวะกันมื้ออื่นครับเมืองเงินก็สิไปถ่ายตลาดเช้าครับทุกคนเป็นตลาดที่ ของขายหลายแหน่เพิ่นว่าคือตอนเช้าครับ
ขี่ไปเบิ่งกันละก็คือตอนแรกนี่คือบ่มีหยังเลยก็ถ่ายไว้ถ่ายมื้ออื่นเช้าครับทุกคนถ้าติดตาม EP หน้าครับมื้อนี้ก็สินอนเมืองเงินนี่แหละ จะได้ก็ฝากติดตามนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ก็สิฝากกับเพียงกันนะครับมื้อนี้ก็สิพักผ่อนก่อนเสียงกะหายเลยเสียงผมนี่บ่มีเลยตอนนี้ เดี๋ยวท้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับทุกคนแล้วก็หรือว่า EP หน้าว่าเสียงสิกลับมาบ่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ